ไปไหนไม่ได้ ไปหนูบ้าน
เฮ้ยมันก็อยู่เนี่ยนี้ไหม
เออไว้นี่แหละ
เดี๋ยวมันก็นอนในกระเป๋าเลย
กูว่านอนนี่บอกเลย
เนี่ยกระเป๋าเนี่ยลงมาเนี่ย
กูไม่เอามาไว้ในกระเป๋ากระเป๋าเราวิ่งกันเหรอ ต่อไม่ไป มานั่งอยู่เลย เฮ้ยมาช่วยยกหน่อยเร็ว
มันเล่นรายงานบาง ยืนมือเลย
เฮ้ยอย่ามันก็เลยไป
ไอ้นี่มันพันแล้วล่ะ ไม่มีละ
เดี๋ยวจะพี่เก้งเอาไปส่ง พี่เก้ง จะเลยเข้าก็พี่เก้งเดี๋ยวไปส่งมา
ใช่ลูกค้าเขาสร้างมาของหาย
เออตั้งงู
เล่นตากล้องเลยอ่ะ
งูจงอางหรือเปล่าแหละ งูจงอางมีพิษอันเนี้ย
ไม่เพื่ออะไร
งูจงอางก็มีพิษ
รีวิวแก ลงยูทูบแก บอกป่วย เจองูลงยูทูบอีกแก ไอ้เหี้ยงูเห่าเนี่ย ไอ้นี่กูไปเคลียร์มันดิ
ไม่เอาอะ
ว่ามันโพอันนี้ไหมห่วงอย่างนี้ไหม
โอ้ยงูเห่าอย่าไปใกล้เลยให้กู้ภัยจับดีกว่า
งูอะไรวะ เฮ้ยนี่มันลงมาจากข้างบนปะวะ กูว่าข้างบนต้องมีแม่ว่ะ มาแล้วมาแล้วเฮ้ยเจ๊
เฮ้ย เดี๋ยวไปเงี้ยมันอย่ามันชกเอา
ได้แบบ แบกจับดิ
งูเลยเนี่ย งูเกา งูเกา เงาฟู มาเก่งลงมาแล้ว
ไม่ทำมึงโง่ยังวะ เดี๋ยวนี้จะมีรถเอ้ย มีพัสดุไปส่งด้วยแค่เงิน219 บาท นั่งลงบ้านไปเนี่ย ที่บ้านลงคลอง
ใครยังถูกแล้วบอกว่าถูกแล้วมันบอกว่า ประจำในบ้านก่อนบ้านใหญ่ ทีนี้เดี๋ยวเปิดช่อง7ด้วยนะ นักข่าวมาให้หรอ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูต้อง 18ได้ไงวะเนี่ย
จะตี ไม่ให้ตีเนี่ยอะไร
ไม่งานใหญ่ใจเนี่ย
อยู่นี่ไงข้างปั๊มพิธีอะ
เอ็งจับออกไปเลย
โอ้ย โอ้โหกูเป็นโจ
น้ำระวังระวังอะไรมาวะกูไม่เคยไปท่องเลยเชื่อป่ะ
เออเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มเลื้อยมาแล้วเนี่ย
ไอ้หมู
แล้วมึงไม่
ไอ้หมูโยนกลับมาให้กู นานไปพี่ว่าจะมา ยาว งูอะไรวะ ไอ้เก้งูอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้ดิ
เดี๋ยวนี้ยังมีมาเริ่ม
ไม่ยาว
140 บาท
ยาวอะไร
เกือบ2 เมตรได้มั้ง
ของแม่งลกจัด ก็เพิ่มมีอยู่ในตัว นี่จะไปดูมันอ่ะล็อกออกมา
เอออยู่แล้ว กูถ่ายคลิปอยู่เนี่ย
เฮ้ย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 เก่ง
เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย
ไอชิบหายมึงก็ไปท่ายมันก็เห็นนะมึงมันก็จะลงมาดิ มึงเลิกถ่ายได้แล้ว
นี่ย
เขาวางอ่ะ
อยู่ไหนครับ
เนี่ยอยู่แถวนี้พี่
ตัวใหญ่ปะ
ไม่ค่อยใหญ่หรอกน่าจะยาว เนี่ยอะไรแถวๆนี้
ต้นใจเลยชิบหาย อยู่ไหนพี่
ผมพาไปเขาจับงู
ซ้ายหลังเนี่ยพี่มองแบบ หมูสิง
สิ่งเก่ง
แพงไหมเนี่ย
แพงนะพี่เก่ง
แพงมาช้างมาริโอหน่อย
65 บาท น้ำกูไม่ได้กิน
เฮ้ยพี่นิกโชคดีพี่
ไอ้แบงค์
ผมไม่ได้กลัวแล้ว
ดูไอ้แบงค์มาให้กูกินน้ำแล้วแป๊บนึงมันไม่อยู่เลย
วางอยู่ล่างรถของนอนนะ เฮ้ยพี่นิกมาดิพี่ไปช่วยเขาดิ
มันลงมาแล้ว
ไปช่วยเขาดิ
โอ้ยสัตว์
พี่นิกไปช่วยเขาดิ
ช่วยอะไร
ประตูออกได้ได้เป็นกำแพงตัน
ไปเป็นยูทูบเบอร์แล้ว
ไปดูข้างหลังประตูคนนึงได้ปะ
พี่นิกไปดูยุ่ง
พี่นิกไปช่วยเขาก่อนถ่ายรูปอะไรเล่า
ไปดูว่ามัน
แค่ถ่ายคลิปอยู่นั้นแหละชิบหาย
พี่ใช้มือจับเลย
ไอ้เสี่ยว
ช่องไหนนะพี่นิกช่อง7เปล่า
ช่องอมรินทร์ช่องอมรินทร์
น่าจะลงมาแล้ว
น่าจะลงมาแล้ว
ได้ว่ะ
ลงไปตรงนี้ใช่ป่ะพี่
แล้วมึงไม่วางโทรศัพท์ก่อน
อยากเห็นตอนแม่งลงเลยเปล่าพี่
ตรงตีนมึงนะ
ดึงมาไม่ได้เข้ามา
เป็นงูนี่นะแล้วเป็นจงอางมันยืนอยู่อย่างเงี้ย ไปทั่วมันไม่มีแล้ว จงอางกูไม่อยู่คน
เห็นชอบ เพื่อน
เขาบอกว่าสาขาสะอาดจัดพี่เอ้ย มีหมดนาแมวก็มีทีเนี้ยแมว
มีใครไปดูข้างหลังมั้ย
ไม่มี
เจอแล้ว
ไก่ก็ออกไข่ไปแล้ว
อ๋อ
เห็นไหม
เดี๋ยวลากมาอย่างนี้มา
ได้ครับ
ผมมองไม่เห็นหัว
อ๋ออยู่ดีสุครับ เอ้ยตรงข้ามดีสุครับ KNP ครับ ใช่ครับ
มันขยับแล้ว เอาลังนี้ออกให้ผมได้ปะ
ลองเงี้ย
ค่อยๆนะ
อืม
เจอป่ะ
มันความกระเป๋าเก่งอยู่ไม่ใช่กระเป๋าเก่ง
ไม่มีโยกมีแล้ว
เรียนเลย
นี่ไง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  นั่นไง
เปรี้ยวเลย
ไอ้ทาม มึงมาดูไอ้นิกกี้เหี้ย ถ่ายกูนั่นแหละ ถ่ายเกะกะมาดู
นั่นไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรพี่เก่ง มึงเอาไอ้นิกไปดิเกะกะเขาด้วย มาเลย
มาแล้ว
พี่นิกทำไม่เลิกท่ายเอาไปเตือนเลยเอาไปเตือนไปเลย
มี
ไปเอามือจับเลย
มีไม้อีกอันหนึ่งมา
นี่นี่นี่
นี่เอามือจับเลยพี่
วันนี้จะมีพัสดุไปส่งกับพี่เก็บเงิน119 บาท
เลยเหรอ
เบียร์นอนชักอยู่เลยพี่
เฮ้ยเฮ้ยจับเลย
ตรงไหนอ่ะค่ายหลานโจก็เลย ดูเรื่องพี่
เดี๋ยวผมกดให้ไหม
แค่นี้ก็เข้าหลังทับงูอยู่
เดี๋ยวผมจะมาให้มา
โทษนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เลยแล้วเลยแล้ว นี่ดูนี่ โชว์อุ้ย ไปแล้วไปแล้วพี่ไปแล้ว อันนี้
มึงก็เดินเข้าไปทัดเลยนะจับเลยจับเลยเฮีย
ไม่มีพิษแต่มันชกมือแล้วเจ็บมือไอ้เหี้ยเลือดเหมือนกัน
กูเรียนดื้อว่ะ
มันสู้ด้วยนี่ว่า
ไปนิ่งๆทำตัวไว้อะ
เก่งจับตอนนี้
ไม่เอา ไอ้แบงค์เอา เล็กกดหัวเขาดิ กดหัวกู
กลับแล้ว
ครับ
ใช่มาทางนี้แหละ
ไอ้เหี้ยวันนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวจะหลบไป
ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวไปก่อน
พี่จับกองก่อน
ไปใส่กระสอบปะ
ใช่จะใส่กระสอบไอ้แบงค์จะเอามา
ร้านโจเขาเป็นเจ๊ผมรู้เลย แต่ว่านี่ไม่ใช่ชื่อเจ๊เลยชื่ออะไรกีฬา
เรียบร้อยแล้วใส่กระสอบเรียบร้อยแล้ว
ไม่รู้วันนี้ออกช่องพี่สบายใจแล้วช่องอมรินทร์นะ เชียร์ปะ พี่ลิงเอาไส้หลัด ไส้หลัดจะได้
มาพรุ่งนี้เลย
ไส้หลัด
เอาไปเลยรับไปเลย
วิ่งมาเนี่ย
ไส้หลัดอยู่ข้างในเนี่ย
โซ่เก็บไปดิ
อ่ะพี่รัดเลย
คนรัดไง
พี่มีการให้เขาดิ
เอามันเสียบเหมือนไอ้นี่เลย
ใช่ใช่ใช่
เสียบดูเล็กอะ
เมื่อกี้ใครที่ กระทุ้งข้องรุ่นเก็บข้องได้ครับ
มึงก็ยังเอาไปส่งไว้อีกไง แบง
รูดให้หน่อย